Dekwat999 Studio เสนอ นิทานชาดก พระเจ้า 500 ชาติ เรื่องมกสชาดก ลูกชายโง่ฆ่ายุง กาลครั้งหนึ่ง พ่อค้าชาวเมืองพาราณสี มาทำการค้าขายที่แคว้นกาสี ระหว่างทำการค้าขายที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เห็นชายหัวล้านกำลังยืนถากไม้อยู่ ขณะนั้นเอง มียุงมาเกาะที่หัวของเขา เขาจึงเรียกลูกชายมาตียุง เขาบอกกับลูกชายว่า ไอ้หนูยุงกัดหัวพ่อ ลูกจงฆ่ามันเร็ว ลูกชายบอกว่า พ่ออยู่นิ่งๆนะครับ หนูจะฆ่ามัน ด้วยการเพียงครั้งเดียว พอพูดจบ มือลูกชายก็เงื้อขวานที่คมกริบ ยืนอยู่ด้านหลังของพ่อ แล้วฟันลงบนหัวพ่ออย่างแรง ด้วยคิดจะฆ่ายุง ปรากฏว่าคุณพ่อถึงแก่ความตายในทันที พ่อค้าเกิดสลดใจว่า ผู้ที่ไร้ปัญญา คิดจะฆ่ายุง กลับฆ่าพ่อตัวเองเสียนี่ ธรรมนิทานชาดก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ไม่มีปัญญา เป็นตัวนำพาหายนะ พระเจ้า 500 ชาติ เรื่องมกสชาดก ลูกชายโง่ฆ่ายุง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dekwat999 Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ